สวัสดีครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่วิดีโอ training การเรียนรู้การสร้างเว็บไซต์นะครับด้วยภาษา HTML สำหรับขั้นตอนนี้ครับเราก็จะมาเรียนรู้นะครับแท็กคำสั่งที่ใช้ในการควบคุมการเล่นไฟล์เสียงนะครับหรือว่าการเล่น music ต่างๆ บนหน้าเว็บเพจนะครับ ซึ่งภาษา HTML ครับก็มีการเตรียมนะครับแท็กคำสั่งที่จะให้เราใช้งานนะครับซึ่งนั่นก็คือแท็กคำสั่งที่ชื่อว่า audio นะครับ ครับรูปแบบการเขียนแท็กคำสั่งของ audio นะครับก็จะประกอบไปด้วยแท็กคำสั่งของ audio แบบเปิดนะครับและ แท็กคำสั่งของ audio แบบปิดนะครับซึ่งก็จะเขียนไว้ภายใต้นะครับในส่วนของเนื้อหาของหน้าเว็บเพจหรือว่าแท็กคำสั่ง body นั่นเองนะครับ ซึ่งการทำงานกับแท็กคำสั่งของ audio ครับเราก็สามารถที่จะกำหนด property นะครับสำหรับการควบคุมการเล่นไฟล์เสียงนะครับยกตัวอย่างเช่น ในที่นี้ครับคำสั่งของ audio นะครับและใช้ property ที่ชื่อว่า control นะครับ การใช้ property control ครับก็จะปรากฏนะครับในส่วนของ แถบเครื่องมือที่ใช้ในการควบคุมการเล่นไฟล์เสียงนะครับซึ่งไฟล์เสียงที่ HTML รองรับนะครับก็คือไฟล์เสียงที่เป็นนามสกุล เอ็ม พี สาม นะครับ ไฟล์เสียงที่เป็นนามสกุล wave และไฟล์เสียงที่เป็นนามสกุล ogg นะครับซึ่งเมื่อผู้ใช้งานทำการเปิดหน้าเว็บไซต์ขึ้นมานะครับเราใช้แท็กคำสั่งของ audio ในการควบคุมการเล่นไฟล์เสียงนะครับเราก็สามารถที่จะเล่น music ต่างๆ ประกอบในการที่จะ ทำงานบนหน้าเว็บเพจได้นั่นเองตัวอย่างเช่นผู้ใช้งานนะครับเข้ามาในเว็บไซต์ของเรานะครับเราสามารถที่จะเลือกเพลง title นะครับด้วยการใช้แท็กคำสั่ง audio นะครับและเลือกในส่วนของ property ที่เป็น auto play นะครับเราก็สามารถที่จะเล่น music ประกอบภายในเว็บไซต์ของเราได้นั่นเองนะครับ ซึ่งตำแหน่งที่เราจะระบุนะครับหรือว่าการระบุไฟล์ในการเล่นนะครับเราก็จะใช้ แท็กคำสั่งที่ชื่อว่า source นะครับและกำหนด property ชื่อว่า src นะครับสำหรับการระบุไฟล์ที่ต้องการจะให้เล่นบนหน้าเว็บเพจนะครับยกตัวอย่างเช่นในที่นี้นะครับ แท็กคำสั่ง source นะครับมีการกำหนด property ที่ชื่อว่า sound หนึ่ง ดอท เอ็ม พี สาม นั่นก็คือจะทำการเล่นไฟล์ที่ชื่อว่า sound หนึ่ง ดอท เอ็ม พี สาม บนหน้าเว็บเพจนั่นเองนะครับซึ่งก็จะมีการกำหนด property อีกตัวหนึ่งซึ่งชื่อว่า type นะครับระบุว่าไฟล์ที่ชื่อว่า sound หนึ่ง ดอท เอ็ม พี สาม นั้นเป็นประเภทของ audio ที่เป็น MPEG นะครับหรือว่า เอ็ม พี สาม นั่นเอง และนอกจากนี้ครับแท็กคำสั่งของ audio นะครับเราสามารถที่จะตรวจสอบว่าเว็บเบราว์เซอร์นั้นสามารถที่จะ support ได้หรือไม่นะครับกรณีที่ผู้ใช้งานนะครับมีการใช้งานเว็บเบราว์เซอร์ประเภทต่างๆนะครับกรณีที่ไม่สามารถที่จะเล่นไฟล์ เอ็ม พี สาม ได้นะครับก็จะปรากฏข้อความ your browser does not support นะครับ audio element นะครับหรือว่าข้อความอื่นๆนะครับยกตัวอย่างเช่น เว็บเบราว์เซอร์ รุ่นนี้นะครับไม่สามารถที่จะเล่นไฟล์ เอ็ม พี สาม ได้ต้องมีการอัปเดตเว็บเบราว์เซอร์ก่อนเป็นต้นนะครับ เราสามารถที่จะพิมพ์ข้อความออกไปสื่อสารกับ ผู้ใช้งานนะครับหรือว่าผู้ที่เข้ามาเล่นเว็บไซต์ของเราได้นั่นเองนะครับ ซึ่งเราจะเห็นได้ว่าภาษา HTML ครับก็มีการเตรียมในส่วนของแถบที่จะควบคุมนะครับการเล่นไฟล์ Audio นะครับจากแท็กคำสั่งของ Audio นะครับไม่ว่าจะเป็นการ play นะครับ การเลื่อนไปหาช่วงเวลาของการเล่น sound ต่างๆ หรือว่าการเพิ่มหรือลดปรับระดับ volume นะครับมาที่จะทำได้ผ่านทางแท็กคำสั่งที่ชื่อว่า Audio นะครับในการที่จะควบคุมการเล่นไฟล์เสียงประเภทต่างๆนะครับบนหน้าเว็บเพจครับ ขอบคุณครับ